เอาจุ่มก่อนเอาพี่น้องสุกเล็กสุกเล็กก่อน น้ำลายไหล สะใจอีหลี ตอนใหญ่เป่งๆครับมาเด้อ ขาขนาดเลยพี่น้องตำใส่หมูเด้อพี่น้องเด้อ ลัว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  เอาบาดโอ้แถมถ่ายพร้อมพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆกันครับมื้อนี้ สวัสดีครับ มื้อนี้เช้านี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับในเอ่ยยายสู้ขู่สู้คนครับมื้อนี้มากินตำไส้ตันน้ำกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ ใส่ไงครับพวกไงครับขาวๆครับพี่น้องมามาสวยๆทั้งวันเด้อมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ครับ ขอมื้อนี้ซะเถอะ แม่วันศิลป์คิดจังไดบ่พี่น้องหรือว่าสาวปุ้ยครับแล่นอ้อมบ้านนี่พี่น้อง หาซื้อบักพร้าวครับมาให้บ่าวปุ้ยครับหน่วยหนึงครับนี่ บ่พอเอามาสองเลยพะนะเอาจัดไปครับพี่น้องบักพร้าวแท้บักพร้าวปอกห้วยห้วยห้วย อย่างน้อยพี่น้องให้เสียงขวกๆเลย ลองเบิ่งน้ำบักพร้าวครับพี่น้องมานี่ รสหวานรับประทานง่ายครับ มาแซ่บๆกันครับมื้อนี้ ใส่พวงง่ายๆครับ ยกให้เบิ่งดูๆครับเพราะว่ามันใส่ง่ายพี่น้อง ขาวๆอวบๆครับ มาสวยน้ำกันครับมื้อนี้ โอ้ยฟองเขาไหมพี่น้องคักขนาดเลยเฮ็ดปูบูอยู่ เอาลองมือครับพี่น้องมื้อนี้ สีจุ่มๆสีตุยๆสีสวยๆน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ใส่ไหม ขาวๆอวบๆครับ อืม เอาจุ่มก่อนเอาพี่น้องสุกเล็กสุกเล็กก่อน น้ำลายไหล อืม สีเบิ้งซื้อแล้วครับ อ่ะตำข้าวปลาครับ ซิมซิมเพิ่นบ่ว่าหยังพี่น้องเพิ่นซิม อ่ะมื้อนี้มีกระสาดมาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อ่ะบ่าวปุ้ยก็ขอขันรายการจะข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ครับแจ่วปลาร้าสูตรแมงดาของพ่อน้อยซอยเดิมครับพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆครับคุยจั่วเลย นี่ครับพี่น้อง หอมไม่ห่วยครับ อืม อืม หอมเกี๊ยวแมงดารสชาติบ้านเฮาเลยพี่น้องเลยสุดยอดเลยครับใส่แมงดาของแท้ได้พี่น้องมีปีกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องสุดยอดเลยครับแซ่บเพียงกระปุกห้าสิบบาทเท่านั้นพี่น้องบ่แพงครับสั่งจองเลยเด้อพี่น้องเด้อ สนใจครับแอดไลน์ครับ แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสาม หรือสั่งได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เด้อครับ นะ มาพี่น้องมามันเอาจริงได้ป่ะเนี่ย แม่มันกินผู้ตำครับ บ๊อบ ครับมัน อืม อืมวันนี้พี่น้องกันเลย ง่ายปวด เดี๋ยวเรา อืม กรอบครับ ซี่พี่น้องผักซี่กิน อืมละตอนพี่น้องเอ้ย สายใจอีหลี รัว <coughs> รสชาติรสซีมสมแม่นมากครับ อืม อือฮึ แต่ละตอนคุ้งห่วงกักเลยพี่น้อง อืม อืม เขียวอ่อนดี มาเด้อไอ้กระชาครับ กินน้ำเปล่าปุยครับมันเนี่ยกินน้ำนองน้ำนุ่งครับ อืม ไม่เชื่อ น้องว่าครับ จากสปปลาวครับ จัดไปครับพี่น้อง อืม โอ้ <coughs> แต่ละคำพี่น้องเลย ฟุ้งห่วงจัก สาใจอีหลี ไม่เอ็มตอนนี้ไหมพี่น้องเอ้ยสาใจ อือฮึ หัวผ้า อืม โอ้ แซ่บครับ <coughs> ตำไส้ตันครับพี่น้อง สลัดตอนนี้ สาใจอีหลีครับ สดน้ำลงจังหน่อย อืม โอ้แซ่บครับ เออไม่ได้อายครับยิงหอมกันครับ ไอวิทย์ครับ หนองคายครับเป็นงานอยู่ลพบุรีพะนะ มา กับป่านุ่ยครับ ครับ แต่ละคำพี่น้องเลย ใส่ ไปพลอยครับยังไงขาวๆ อวบๆโอ้กิ่งไปกิ่งมาอยู่หายก็ถอดร่อยเลยพี่น้องเลย โอ้ มาเลือกสุขุสุขคนนะครับ ตอนเช้าๆครับพี่น้องแซ่บ ใช่ครับเรียกร้องมาครับพี่น้องว่าน้ำยาปลาคอใหญ่เบิ่งอีเนี่ยพอนะ โอ้แนวมาครับพี่น้อง โอ้ เผ็ด สุดยอด อันบ่เผ็ดบ่แล้วครับพี่น้อง อืม มันนี่ไม่เสร็จสูแล้วพี่น้องอ่ะ ขี่รถมาเคืองทางครับแมวกินหอน้ำกล อย่าเพิ่งไปพะนะมันยังอยู่เนาะหน่อย ไปหามะพร้าวมาให้พะนะเอ้าเราไม่ใช่มะพร้าวเนาะ เดี๋ยวไม่เลี้ยงมันเดียวกับพ่อบ้าบ้าเอาสองเลยเบิ้ลเลยพะนะ เอาจัดไปสนุก มันมะพร้าวปลอมครับพี่น้องฟันต้นถิ่มเลยเลยต้นเนี่ย อืม บ่เผ็ดบ่แล้วครับ <coughs> ดับข้าวได้พร้อม โอ้ อืม อืมเล่นน้ำครับ อืม พยาบาลกำลังประกาศครับ อืม เกียร์ครับอ่อนๆครับเนื้อเงี้ยขาวๆอวบ อืม กินแล้วก็จะพาทีมงานครับ สาปลาครับพี่น้อง อืม ปิดไว้น้ำครับร่มแห้งเขา ว่างกับผ่านไปครับสาปลาพร้อมทีมงาน <coughs> สามร้อยครับเมื่อวานไป พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยเหลือนั่นเขาก็ขายครับ ตอนใหญ่เป่งๆครับมาเด้อ อืม อืม โอ้ อืม สารคำพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ บรรยากาศครับพี่น้องตัวสีเศร้าครับ <coughs> บอกกันไปสีของกล่องยังตี เขากวนมะพร้าวเหมือนครับพี่น้อง โอ้ เข้าทาครับแซ่บพี่น้องลองเบิ่งเด้อครับ ตำไส้ตันครับ อืม เดี๋ยวพวกหนึ่งครับ ซื้อมานำกันครับพี่น้องสองโล ว่าได้หลายครับ ว่า แซ่บครับพี่น้อง อิ่มสุดยอดเลย ขาดว่าอะไรครับพี่น้องมื้อนี้ คือน้ำมะพร้าวครับเอาเอาหน่วยใหม่เด้อพี่น้องมื้อนี้หน่วยนี้หมดแล้ว ฮ่า เอา สาธุเด้อออกรีบไปไว้เด้อพี่น้องเอ้ย นั่นในคำพี่น้อง ยังไงก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับที่ติดตามติดชมครับพี่น้อง บ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับโอ้อิ่มน้ำมะพร้าวครับพี่น้องถอดแก้นคอหลอเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเก่าแล้วครับ ผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับมื้อนี้ครับตำไส้ตันครับพี่น้อง แซ่บสุดยอดเลยอ่ะมื้อนี้ครับบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเก่าแล้วครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักเอามื้อนี้ไว้ซ้ำนี้ครับบ่าวปุ้ยก้าวครับว่าสวัสดีครับจิ้วจิ้วฝามเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำแน่ หาบ่ได้พี่น้องมื้อนี้ เบิ่นนี่เกินพวกเปล่าครับ